ที่อยู่เมืองกรุงมุ่งมาเมืองเหนือ ลอยล่องเรือออกเลาะเลี้ยวมา ที่มาเว้าละจงเจ้าเจ้างามตา เจ้าแม่นางเหยียบเมฆาชมเมืองสวรรค์ มองแซะมองแซะแซะมองตะลุมตุ่มมง มองแซะมองแซะแซะมองตะลุมตุ่มมง
พี่มาเว้าข้าเจ้าชมจันทร์ ชมเมืองสวรรค์ใจน้องสั่นงันงอ ขึ้นเรือบินไม่ถึงถิ่นเวียนหา ตกเจ้าไม่ตกตกช้ำตกกระทงอุรา
มองแซะมองแซะแซะมองตะลุมตุ่มมง มองแซะมองแซะแซะมองตะลุมตุ่มมง พี่จับจองที่บนจันทรา ให้แก้วตาผูกพันอยู่จำพอ แบ่งที่ขายละเงินหาได้ดอกหนอ บอกเจ้าแม่บอกจะขี่เรือหอล่องมาล่องไป มองแซะมองแซะแซะมองตะลุมตุ่มมง มองแซะมองแซะแซะมองตะลุมตุ่มมง
เมื่อมีเงินเพลิดเพลินจิตใจ ไม่พึ่งใครเราสองได้สุขสันต์ ปลูกบ้านเรือนมีลูกหลานเกลื่อนเต็มสวรรค์ พันเจ้าพี่พันให้ลูกสักพันทำงานด้วยเอ่ย
มองแซะมองแซะแซะมองตะลุมตุ่มมง มองแซะมองแซะแซะมองตะลุมตุ่มมง พี่จะพาแก้วตาชมดาว ไปน้องเราไอ้เจ้าพี่นั่นเร็วรวด ดื่มสุราให้ใจกล้าสักขวด ดวดเจ้าแม่ดวดจะขี่จะลวดละวือไปวือมา มองแซะมองแซะแซะมองตะลุมตุ่มมง มองแซะมองแซะแซะมองตะลุมตุ่มมง
เรื่องไม่ไร ทำให้หน้าชา มีไหลขึ้นมาให้หันหน้าเสโซ พี่คงใช้ ลูกไม้ไผ่พลันคบ ตบเจ้าพี่ตบไม่ขอคบคนลวงหลอกเอ่ย
มงแซะมงแซะแซะมงตะลุมตุ้มมง มงแซะมงแซะแซะมงตะลุมตุ้มมง
จ้า
ขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านครับ
ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ
ขอให้เพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับกลับสู่บ้านเรือนโดยสวัสดิภาพครับ พบกันใหม่ครั้งหน้านะครับสวัสดีครับ